เอ้ย แม่ครับแม่เป็นไงบ้างครับ
ลูกชายแม่มาสักทีหนูขอตัวไปก่อนนะ
เอ้ยนี่คุณเดี๋ยวก่อนสิ เออผมว่าแม่เนี่ยยังต้องเข้าห้องน้ำอาบน้ำอีกอะผมเป็นผู้ชายผมว่าน่าจะไม่สะดวก อืมคุณช่วยอยู่ดูแลแม่ไปก่อนได้ไหมพอดีว่าผมยังต้องรีบกลับไปประชุมอะ
ฟีฟ่า นี่คุณล้อเล่นกับฉันหรือเปล่าวันนี้ฉันนัดเพื่อนไว้แล้วว่าเราจะไปช้อปปิ้งกัน เขาไม่ได้เป็นคนคลอดฉันออกมาสักหน่อย แม่ผัวจะหวังพึ่งลูกสะใภ้ได้ไงล่ะก็ต้องหวังพึ่งลูกชายตัวเองสิ
เออ แม่ครับ แม่เป็นยังไงบ้างครับดีขึ้นหรือยัง
แม่ไม่เป็นไรมากลูกๆเดี๋ยวแม่กินยา พรุ่งนี้แม่ก็หายแล้ว
งั้นก็ดีแล้วครับ งั้นแม่ก็กินยาแล้วก็นอนพักผ่อนนะครับเดี๋ยวผมกลับไปที่บริษัทก่อน
อืม
วันนี้มีกุ้งของอร่อยกินด้วย
เดี๋ยว นี่แม่เข้าใจอะไรผิดหรือเปล่า อาหารพวกนี้ หนูเป็นคนทำเอง หนูซื้อเองและหนูก็จะกินเองทั้งหมด แม่ห้ามยุ่ง
มะนาว หนูทำอาหารเยอะแยะขนาดนี้ ไม่ใช่ให้คนทั้งบ้านกินเหรอ
หนูก็กินคนเดียวทั้งหมดเลยไงแม่สมัยนี้มีที่ไหนกัน แม่ผัวหวังพึ่งลูกสะใภ้เขาก็ต้องหวังพึ่งลูกชายตัวเองกันทั้งนั้นแหละ ถ้าแม่อยากจะกินอาหารพวกนี้อะนะ แม่ก็ไปให้ลูกชายของแม่ทำให้กินสิ
ไม่กินก็ได้
ก็แล้วแต่ ฮัลโหลค่ะแม่ วันนี้หนูซื้อของมาให้แม่เยอะแยะเลยนะคะ ใช่สิ วันนี้หนูผ่านร้านทอง หนูก็เลยซื้อทองมาให้แม่ด้วยนะ ทองเส้นนี้สวยมากเลยนะคะแม่
เอ่อมะนาว คุณซื้อของตั้งเยอะตั้งแยะกลับไปให้แม่ของคุณ แล้วของแม่ของผมล่ะ
แค่นี้ก่อนนะคะแม่ สมัยนี้มีที่ไหนกัน แม่ผัวจะพึ่งลูกสะใภ้เขาก็ต้องพึ่งลูกชายตัวเองกันทั้งนั้นแหละ แต่ถ้าเกิดแม่คุณอยากได้อะ คุณก็พาแม่คุณไปซื้อสิฟีฟ่า แต่จะว่าไป ถ้าเกิดแม่ฉันใส่ทองเส้นนี้ คงจะสวยน่าดูเลยอะ เอาของไปเก็บดีกว่า
ทำไมไม่ซักผ้าช่วยด้วยฮะ
สมัยนี้แม่ผัวจะพึ่งลูกสะใภ้ได้ไงล่ะ เขาก็ต้องพึ่งลูกชายตัวเองกันทั้งนั้น แม่ก็เอาผ้าพวกนี้ ไปให้ลูกชายแม่ซักสิ
แกดูเมียแกสิ แม่ไอ้ซักผ้าทำเนี้ย ทำหงุดหงิดใส่แม่ เนี่ยเหรอสะใภ้ที่หาให้แม่ ถ้าแกไม่สั่งสอนเมียแกให้ดีกว่านี้บ้านนี้จะอยู่ยังไง
แม่ครับ ผมจะไปสั่งสอนมะนาวเขาได้ยังไงล่ะ คำว่าจะไม่พึ่งลูกสะใภ้ เมื่อก่อนคำนี้เนี่ย แม่เป็นคนพูดออกจากปากแม่เองไม่ใช่หรอ มะนาว เดี๋ยวเย็นนี้ผมให้แม่ตุ๋นซุปกระดูกหมูที่คุณชอบให้คุณกินนะครับ
จริงเหรอคะ
จริงสิครับ งั้นเดี๋ยวคุณก็นอนพักผ่อนก่อนนะ
ค่ะ
แม่ แม่ครับ
แกว่างไหมไปเสี่ยงดวงกัน
ลูกสะใภ้แกเพิ่งคลอดลูกไม่ใช่เหรอ แกไม่ต้องอยู่บ้านช่วยเขาดูแลลูกทำงานบ้านหรือไง
ให้ฉันไปช่วยมะนาวทำงานบ้านน่ะเหรอ ฉันไม่ได้โง่ขนาดนั้นหรอก อนาคตข้างหน้านะคนที่ฉันจะพึ่งก็คือลูกชายฉัน ฉันไม่ต้องไปพึ่งสะใภ้อย่างมันหรอก
แกพูดแบบเนี้ยไม่กลัวลูกสะใภ้แกมาได้ยินแล้วจะเสียใจเหรอ
จะกลัวมันทำไม <laughs> เออนะเดี๋ยวพรุ่งนี้เราไปเสี่ยงดวงกัน
เอ้า มะนาว คุณรีบไปนั่งเดี๋ยวนี้เลยนะครับ นี่คุณลุกขึ้นมาทำงานทำไมครับแล้วนี่ แม่ของผมไปไหนอะ
แม่คุณนอนอยู่ที่โซฟานะคะ
จ้านั่นแหละตัวนั้นตัวสีแดงเออสวยสวยมากเลย ซื้อเลยตัวนี้แหละตัวนี้
แม่ครับ มะนาวเขาไม่สบายมีไข้แม่ช่วยไปทำงานบ้านช่วยไปทำกับข้าวหน่อยได้ไหมครับ
ก็แค่มีไข้ทำเป็นสำออยไปได้
แม่ มะนาวเขาไม่ได้สำออยนะครับ ถ้าแม่ดูแลเขาเนี่ยอีกหน่อยถ้าแม่แก่ตัวลงมะนาวก็จะได้ดูแลแม่ครับ
มีที่ไหนให้แม่ผัวไปดูแลลูกสะใภ้ คนที่แม่จะพึ่งพาตอนแก่ก็คือลูกชาย แม่มีลูกชายอยู่แล้วนะ แม่ไม่เคยไปคาดหวังแล้วก็พึ่งพาลูกสะใภ้อย่างมัน ชึ เออไหนดูว่างานตอนนั้นสิ สีเหลืองก็สวยเอาสีแดงเอาหมดเลยเอาทั้งชุดเลย
เอ่อมะนาว คุณ เอ่อ
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ
ใช่ครับ แม่ต้องการหวังพึ่งผม ที่ผมเป็นลูกชายของแม่ แต่ผมก็ต้องการหวังพึ่งภรรยาของผมเหมือนกัน ซึ่งเป็นลูกสะใภ้ของแม่ สรุปแล้วเนี่ย เราทุกคนก็คือครอบครัวเดียวกัน เราต่างก็ต้องช่วยเหลือกันแล้วก็พึ่งพาอาศัยกันอยู่แล้ว
นี่แม่เป็นแม่นะ เป็นสะใภ้ ก็ต้องช่วยแม่สามีทำเพื่อสามีสิ ความกตัญญูก็ต้องมาก่อน ถ้าแม่ช่วยก็เพราะแม่รักแม่ห่วง แต่ถ้าแม่ไม่ได้ช่วย ก็เพราะไม่ใช่หน้าที่ของแม่
งั้นการที่จะให้มะนาวช่วยแม่หรือกตัญญูกับแม่เนี่ยมันก็ไม่ใช่หน้าที่ของมะนาวเหมือนกัน แม่ คนเราเนี่ย ควรที่จะให้เกียรติและช่วยเหลือซึ่งกันและกัน แม่ไม่ได้เป็นคนคลอดมะนาวออกมา แม่ไม่ได้เป็นคนเลี้ยงดูมะนาว แม่ไม่ได้ช่วยเหลืออะไรมะนาวเลย ฉะนั้นเนี่ยแม่จะมาพูดเรื่องความกตัญญูไม่ได้ แม่ครับ ตอนแรกที่ลูกสะใภ้เข้ามาอยู่ในบ้านของเรา เขาก็จะดูที่การกระทำของแม่ ว่าแม่ทำยังไงกับเขาบ้าง ถ้าแม่ทำดีกับเขาในตอนที่ร่างกายของแม่ยังไหว ยังพอเดินได้ เขาก็ยังทำดีกับแม่เหมือนกันในตอนที่อายุแม่มากแล้ว แม่ครับคนเราเนี่ย ควรที่จะใช้ใจแลกใจ การกระทำแลกการกระทำ แม่ควรที่จะทำดีกับลูกสะใภ้มากๆนะครับ เพราะลูกสะใภ้ ก็จะทำดีกับแม่เหมือนกันในยามที่แม่แก่เฒ่าหรือว่าร่างกายของแม่ไม่ไหวแล้ว
แม่เข้าใจแล้วลูก
แม่คะ
แม่ขอโทษนะลูก
หนูก็ขอโทษแม่เหมือนกันนะคะ ที่หนูทำแบบนั้นกับแม่ไป ไม่เป็นไร